สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วนะคะ Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh what fun that to ride one oh open sleigh. Hey, Merry Christmas ค่ะ วรุตาขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสขอให้มีความสุข ไม่เจ็บไม่จนหวังสิ่งใดขอให้สมหวังกันทั่วหน้าค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ใครๆก็ได้ของขวัญค่ะ วรุตาก็เป็นหนึ่งในนั้นเราตั้งใจว่าเราจะไม่ให้ของขวัญกัน เพราะว่าก็ในช่วงระหว่างปีเราก็ซื้ออะไรในสิ่งที่เราอยากได้หมดแล้วนะคะ เลยในสิ่งเลยในถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็ไม่อยากจะได้อะไรอีก แต่เผอิญว่าลูกๆก็ก็นะให้แม่สักหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้จะมาโชว์นะคะว่าวรุตาได้ของขวัญอะไรบ้างในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสปีนี้ค่ะ ให้อันดับแรกนะคะ วรุตาอยากโชว์อยากโชว์เป็นของคู่ครัวค่ะ ที่เราจำเป็นต้องมีต้องใช้แล้วก็ต้องกินด้วยค่ะ อันนั้นนั่นก็คือ แตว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 และเป็นของขวัญที่ชิ้นใหญ่มากแล้วก็หนักมากด้วยนะคะ นั่นก็คือป๊อบหม้อหุงข้าว ลูกซื้อให้พ่อบอกว่าแม่บ้านเราก็คนอยู่ไม่เยอะนะทำไมหม้อหุงข้าวของแม่มันใหญ่เหลือเกิน เอาหม้ออันเล็กไปแล้วกัน ลูกก็เลยซื้อหม้อใบเล็กมาให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสในปีนี้ค่ะชัยโยชัยโยปีนี้ได้หม้อ <laughs> วรุตาได้หม้อมาหนึ่งใบ ก็ ก็คงจะไม่เปิดใช้แล้วค่ะ เพราะว่าจะใช้หม้อใบเก่าให้เขาพังไปก่อนใบใหม่ถึงจะใช้ เพราะว่าใบใหม่ใบเก่าถึงมันจะใหญ่แต่มันก็เนาะยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปให้เขาจนกว่าจะพัง แล้วเราถึงจะได้ใช้ใบใหม่ใบนี้ค่ะ เก็บเอาไว้ก่อน โอเค แล้วก็มาดูของขวัญชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้โอ้โห ใครกินก็ต้องบอกว่าอาหาฮ่าฮ่าค่ะ นั่นก็คือช็อกโกแลตค่ะ อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ใครๆก็รู้นะคะว่าทานแล้วหยุดไม่ได้ค่ะ รุตาก็ได้มาหนึ่งแพ็คใหญ่ๆเลยค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ เสริมความอ้วนค่ะ อร่อยอร่อย เอาไว้ทานเวลาคลายเครียดนะคะ สุดยอด สองอย่างผ่านไปแล้ว วรุตาก็อยากจะโชว์นี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ลูกค้าเขาให้มาค่ะ ลูกค้าให้มา เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กันเลยค่ะ อยากจะรู้ว่าข้างในเป็นอะไร อื้อหือ Merry Christmas ทุกคนก็มีของขวัญให้แก่กันค่ะ มาแกะด้วยกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตอีกแบบนึงค่ะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน เป็นช็อกโกแลตข้างใน อือหือ เป็นช็อกโกแลตช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ เห็นไหมคะ มีหิมะ มีอะไร มีดวงดาว โอ้โห สดชื่นมากๆเลยค่ะ ช็อกโกแลตช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ สามอย่างผ่านไปแล้วนะคะ มาดูตัวนี้อีกค่ะ นี่ ตัวนี้วรุตาได้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ ข้างในจะเป็นเม็ดอัลมอนด์ เรามาลองชิมกันสักอันไหมคะ ลองมาชิมกันสักเม็ดเนาะ ว่ามันอร่อยขนาดไหน ทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกัน นี่ค่ะ รูปมันเป็นแบบนี้ กลมๆเหมือนกับไข่นกกระทาเลยค่ะ แต่ข้างในมันเป็นช็อกโกแลต มันเป็นสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็ข้างในก็จะฝังไปด้วยเม็ดอัลมอนด์ เดี๋ยวมากัดกันดูกันเลยนะคะ อือหือ อืม อืม ช็อกโกแลตเคลือบเม็ดอัลมอนด์ค่ะ ช็อกโกแลตเคลือบไม่เยอะข้างในเม็ดอัลมอนด์เป็นเม็ดเลยนะคะ อืม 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 กรอบมากเลยค่ะ เม็ดอัลมอนด์ข้างใน อือหือ ขออีกเม็ดหนึ่งค่ะ เม็ดเดียวไม่พอ ดูนะคะ ดูลูกเขา อืม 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 อร่อยมากค่ะ แบบนี้นะคะ แนะนำค่ะ แนะนำ วรุตาได้ของขวัญมาค่ะ อือหือ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ อืม ตัวต่อไปนี่ก็ยังเป็นกันขนมค่ะ สงสัยอยากให้วรุตาอ้วน <laughs> ดูนี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เป็นขนม แล้วก็ข้างในจะเป็น อ่า เม็ดอัลมอนด์ด้วย ลองแกะกินกันไหมคะ เนาะ แกะกินกันเนาะ ชิมไปสักชิ้นสองชิ้นนะ ดูแล้วมันก็น่าทานดีเนาะ นี่ค่ะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็เป็นช็อกโกแลต ข้างหน้าก็เคลือบด้วยเป็นเม็ดอัลมอนด์หั่นบางๆนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ อืม อันนี้หวานค่ะหวาน ถ้ากินคู่กับน้ำชาอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ แต่ตัวนี้วรุตาชอบมากกว่า มันไม่หวานมาก แต่ตัวนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อย กินคล้ายๆกับตังเมบ้านเราเลย อร่อยมากค่ะ มา มาดูตัวต่อไป เอ๊ะ อะไรนะ อยู่ในถุงใบนี้ อะไรนะ แกะกันดูไหม แกะกันดูเลยค่ะ อะไรเนาะ ว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นขนมช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่ เป็นเหมือนกับมุมแมลงเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าคิฟเฟอร์อะไรประมาณนี้ละค่ะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อือหือ คิดเหมือนขนมอะไรบ้านเราเนาะ นึกไม่ออก เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยนะคะ มันเหมือนกับขนม ขนมอะไรนะ ขนมที่เป็น ที่มันพองๆ แล้วเวลากินแล้ว เอ่อ มันกรอบนะคะ อืม อร่อยค่ะ แต่ของพวกนี้นะคะ หวานทั้งนั้นเลย ต้องกินคู่กับน้ำชาค่ะ อืม ได้มามีแต่ของ อือหือ อร่อย อร่อย ต้องไว้กินวันละนิดค่ะ กินคู่กับน้ำชา มันจะได้แบบ เป็นรสหวาน อันนี้อีกชิ้นนึงค่ะ อือหือ อันนี้มาถุงใหม่ค่ะ ถุงใหม่ นี่ก็ได้ถุงใหม่ เห็นถุงน่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ นี่ต้นสนแล้วก็ประดับด้วย แล้วก็มีของขวัญวางอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีเด็กๆ ส่วนใหญ่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ในครอบครัวไหนที่มีเด็กก็จะเน้นเรื่องการจัดตกแต่งแบบนี้ แต่วรุตาไม่ได้จัดต้นคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าลูกโตแล้ว แล้วก็เห็นไหมคะ ของขวัญจะวางอยู่นะคะ ทุกๆบ้านก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วเด็กก็จะตื่นเต้นกันทุกครั้งนะคะ ก็จะรอคอยวันคริสต์มาส รอที่จะได้แกะของขวัญใต้ต้นคริสต์มาสรอเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและมีความสุขมากเลยค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ นี่ละค่ะ เห็นไหมคะ เด็กนั่งเล่นมีความสุขมากๆเลยค่ะ โอ้ย happy ภาพนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่า นี่ค่ะ วรุตาได้สบู่มาหนึ่งก้อนค่ะ เป็นของ อ่า อะโลเวราของว่านหางจระเข้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ นี่ละค่ะ อือหือ หอมค่ะ หอม อือหือ เอ้ย มาดูนี่ อ่า นี่มีอีกค่ะ มีอีก ในถุงนี้มีอีก อ่า เป็นเทียนค่ะ โอ้ย หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ อืม เวลาไว้จัดจั่วไอ้ไอ้จุดเทียนช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ อันนี้หอมมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลย เวลาจุดแล้วนะ กลิ่นหอมก็จะกระจายไปทั่วบ้านเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ถุงนี้ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรอีก อ้าว อันนี้ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ ถ้าเพื่อนๆแถว อยู่แถบยุโรปจะรู้นะคะว่านี่คืออะไร เพราะว่าเขาจะมีตัวเลขกำกับอยู่ด้วยเห็นไหมคะ แต่ถ้าเพื่อนที่อยู่ทางเอ ทางเมืองไทยหรือทางไหนที่ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะคะ ก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่านี่คืออะไร เดี๋ยวพี่วรุตาอธิบายนิดนึงนะคะ ตัวนี้นั่นก็คือปฏิทินของเดือนธันวาคมค่ะ เป็นปฏิทินที่เขาจะมีให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคม แล้วเป็นการนับถอยหลังค่ะ เป็นการนับถอยหลัง ปฏิทินนี้จะนับถอยหลังนะคะ สมมุติว่าวันนี้วันที่หนึ่งก็จะแกะหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งอยู่ไหน นี่ค่ะ หมายเลขหนึ่ง แกะหมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วในหมายเลขหนึ่งนั้นก็จะมีช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น หรือจะมีอะไรแล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวเรามาแกะกันด้วยกันนะคะ ปฏิทินนี้ไว้สำหรับให้เด็กค่ะ เวลาเขาได้รับนะคะ เขาจะมีความตื่นเต้น เอ้ย วันนี้วันที่หนึ่งแกะช็อกโกแลตที่อยู่ข้างในตรงนี้ มาหนึ่งอันแล้วมาทาน แล้วพอวันที่สองก็เริ่มนับไปวันที่สองก็จะหานะคะว่าวันที่สองอยู่ไหนเอ่ย อะไรอย่างเงี้ย เป็นการสนุกสนานของเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะซื้อให้เด็ก เดี๋ยววันนี้วรุตาก็ได้รับมาด้วย เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยนะคะ เพราะว่า เทศกาลวันที่ห้าวันที่ยี่สิบสี่ก็ผ่านไปแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ช็อกโกแลตเรายังก็สามารถที่จะแกะกินได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะว่าช็อกโกแลตข้างในที่เขาใส่เอาไว้มันมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวมาดูด้วยกันเลยค่ะ อ่า ก็จะมีเขียนข้างๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าช็อกโกแลตที่อยู่ในกล่องนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ น่าทานเนาะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ช็อกโกแลตมีหลายแบบ แหม ช้าอยู่ทำไมแกะเลยค่ะ อยากรู้ เราเริ่มแกะวันที่หนึ่งกันเลยนะคะ วันที่หนึ่งค่ะ ว้าว เพื่อนๆออกมาแล้ว แกะแล้วค่ะ ช็อกโกแลตหน้าตาเป็นแบบนี้ วันที่หนึ่ง ออกมาแล้วนี่ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ออกมาแล้วก็ต้องชิม อืม อืม ข้างในสอดไส้อร่อยมากๆเลยค่ะ กำลังมองหาวันที่สอง นี่ค่ะ วันที่สองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองแกะอีกอันนึงนะคะ วันที่สองนี้เป็นรูปหัวใจค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ร่วง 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 อุ๊ย หัวใจเบี้ยวเลย เป็นรูปหัวใจค่ะ เห็นไหมคะ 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 เนาะ เนาะ เห็นเนาะ เป็นรูปหัวใจค่ะ เดี๋ยวมาลองกัดรูปหัวใจกันหน่อยนะคะ อืม เห็นไหมคะ ข้างในจะสอดไส้ด้วย อืม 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 อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ช่วงเทศกาลคริสต์มาสทุกคนก็ได้รับของขวัญแบบนี้แล้วค่ะ ไม่มากก็น้อยแล้วแต่นะคะ วรุตาก็ได้รับเช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้ของขวัญมานะคะ แล้วก็เทศกาลวันคริสต์มาสก็อยากให้ทุกคน มีความสุข แล้วก็มีความเจริญ แล้วก็หวังสิ่งใดก็ ขอให้สมหวังนะคะ โดยเฉพาะยาวชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคนค่ะ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ่า สุขสันต์วันคริสต์มาสอีกรอบนะคะ สุขสันต์มีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย